ไปดูอีกหนึ่งสีสันก็แล้วกันนะคะที่นราธิวาสค่ะนะคะก็มีการดูแลผู้ป่วยโควิดเนี่ยบางทีก็ไม่อยากให้บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปใกล้สักเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยนำหุ่นยนต์
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ
เป็นหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาช่วยในการแบบเสิร์ฟอาหารหรือว่าสื่อสารข้อมูลกับผู้ป่วยเรียกได้ว่าช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยก็ไม่เหงาด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
ไปดูกันเลยนะคะเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยควบคุมแล้วก็สั่งงานได้จากระยะไกลนะคะมันจะทำหน้าที่ส่งอาหารส่งของใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ป่วยแล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะเพราะว่าสามารถสื่อสารกับผู้ป่วยเพื่อตรวจวินิจฉัยโรคในเบื้องต้นผ่านวิดีโอสื่อสารทางไกลนะคะเนี่ยก็มีกล้องติดอยู่ไง
ครับ อ๋อ ฮะ
นะเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยบังคับแบบไร้สายได้ในระยะเจ็ดสิบเมตรก็ไกลเหมือนกันนะ
ไกลนะคุณเจ็ดสิบเมตรอ่ะ
มีระบบยืนยันตัวตนผู้ป่วยก่อนที่จะรับอาหารเห็นไหมก็ต้องแบบเหมือนสแกนก่อนอะ
คือยืนยันว่าอาหารที่สั่งไปเนี่ยได้กินแน่นอน
ใช่ใช่ต้องมีแบบสแกน คิว อาร์ code ก่อนแล้วก็มันก็จะเปิดให้ว่าเอาลิ้นชักนี้เป็นของคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อ
ส่งอาหารได้ครั้งละแปดชุดด้วยกันนะคะ
ก็เยอะนะ
เขาก็เลยนำไปทดลองใช้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลกัลยาณิวัฒนาการุณคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะก็รับมือในกรณีฉุกเฉินละค่ะแล้วก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลสนามนะคะรองรับการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นผลงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะก็เลยริเริ่มแนวคิดในการพัฒนาหุ่นยนต์ส่งอาหารแล้วก็ช่วยทางด้านการแพทย์นะคะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์จากการเข้าไปใกล้ชิดผู้ป่วยนั่นเองค่ะ
แต่ผมว่าเขาออกแบบดีนะเพราะว่าส่วนใหญ่อาหารผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นพวกข้าวต้มไง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเดินตามพวกพื้นขรุขระขรุขระแบบเนี้ยผมว่าเขาก็เอาอยู่นะเอออ่ะ
โอ้ได้ไม่หก อืมอ่าดี
เดี๋ยว